สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พามาดู LED ทั้ง 3 สี สีขาว สีแดง สีส้ม White Red Yellow นี่ภาษาอังกฤษนิดนึง นะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนอันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ เป็นพลาสติกนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวมาให้ดูตัวอย่าง อันนี้ชนิดไฟเลี้ยว มาดูครับเสียงป๊อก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  ไฟเลี้ยวกระพริบปกติ เพราะว่าเขาบอกว่ามี CAN bus อยู่ข้างใน มีทั้งหมด 144 ชิปนะครับ อันนี้ มี CAN bus ป้องกันการกระพริบเร็ว เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ผมยังไม่ได้ลอง นี้ก็เป็นไฟเบรก เบรกเป็นขั้วแบบนี้ นะครับ ขั้วแบบนี้ เป็นขั้วเขี้ยว 2 จุด มันเขาเรียกเบอร์ 1157 นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกเบอร์อะไร เป็น 1157 ขั้วเขี้ยว 2 จุด นี่แหละแบบนี้ครับ นี่คือไฟเบรกนะครับ นี่คือไฟเบรกเป็นสีแดง เป็น red color อันนี้ ไฟเลี้ยว yellow นะครับ นี่นะครับ ไฟถอยเลย เขี้ยวตรง เหมือนกัน อันนี้ไฟถอย นะครับ ไฟถอย เป็นสีขาวไว้นะครับ จะมาลองทดลองดู ว่ามันจะเป็นแสงยังไงลอง เอาไม่มีคนช่วยจับ เอา อะไรมา ใช้แบตเตอรี่แบบนี้ เหลืองเป็นบวกนะครับ เขียวเป็นลบแล้วกัน มา เราจะมาลองดูแล้วกัน มาลองก่อน มาลองก่อน เป็นบวก แดง อันนี้มาก่อน เอามานี่ก่อน นี่ครับ สวยงาม กระพริบ นี่ผมกระพริบเองถ้าต่อกับรถมันจะมีรีเลย์นะครับเราอาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้ให้เห็น นี่ครับ สีส้ม yellow สวยงาม ลองแบบอย่างนี้ดีที่เขาจะทำกัน ดูสิครับ เป็นยังไง สีสวยครับ สีส้มไปแล้วต่อไปสีขาว สีขาวเป็นไงมาดูกัน โอ้ นี่มือผมไม่นิ่งนะครับ ขาวจั๊วะ จั๊วะจริงๆครับสีขาวไว้ ผมจะตั้งดูบ้าง เผื่อมองไม่เห็นอีกเอาอีกทีนึง นี่ครับโอ้สวยงามเหมือนกันนะครับใช้ได้เลย จ้ามาก นะครับนี่จะเป็นขั้วบวกนะครับให้เสมอไว้ถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากไปลองบวกข้างๆนี้ก็จะเป็นกราวเป็นลบนะครับนี่ลบนะครับเผื่ออยากลองไฟดูนะครับ ไปก็มาลองไฟ อันนี้อะไรไฟเบรก สีแดง นี่ว่าเป็นบวก เป็นลบ ผม ลองไงให้ดูเอาแบบนี้ก่อนอันดับแรก นี่แหละมา ไฟเบรกครับ จับไม่นิ่งนะครับ ก็เลยสั่นตามมือ ไฟเบรกครับนิ่งละ มีความแตกต่างไหมดูสิ ไฟเบรก ไฟเบรกครับ มาลองแบบนี้ ไฟเบรก ลองมันจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับนี่สีแดงนะครับ ท่านเห็นนี่สีแดง อาจจะจับสัญญาณไม่ได้ สีแดง นี่คือไฟเบรกแล้วเรามาจะมาใส่กันทดลองให้ดูเลย เรามืดๆเทียบกันเลยครับ ว่าหลอดธรรมดากับหลอด LED ไหนจะสว่างกว่ากันเปลี่ยนเป็น LED ทั้งระบบเลย ไฟหลังเนี่ย ไฟท้าย นะครับมีไฟถอย ไว้สีขาว ไฟเลี้ยวนะครับ สีส้ม ไฟเบรกสีแดง นะครับเราค่อยมาลองมืดๆกัน สำหรับนี้ก็เป็นไฟหรี่นะครับสีแดง red color เอาไปดูนี่ตอนกลางคืนแล้วดึกแล้วลงได้ลงรูปได้ นะ นี่ครับผมเป็นไฟเบรก LED ของผมเช่นกันเป็นอีกรุ่นหนึ่ง มันเป็นเหมือนว่าเลนโปรเจคเตอร์นะครับรุ่นนี้ มาดูความสว่าง แบบรวมๆมา สิ นี่ครับนี่อันนี้มีเลเซอร์อาจจะมองไม่เห็นนะครับเห็นเสาแล้วกัน ประมาณนี้ อาจจะถ่ายไม่ค่อยได้เห็น นี่ครับไม่ค่อยเห็นเลย เห็นประมาณนี้ครับอันนี้เห็นที่เสาไฟ นี่ก็แสงก็ประมาณนี้ครับ แสงประมาณนี้นะครับอันนี้ไฟ คือไฟเบรกนั่นแหละครับ หรือไฟหรี่ เดี๋ยวเรามาเบรกดู อันนี้เบรกแล้วนะครับผม เหยียบเบรกค้างไว้ เอาไม้ย้ำไว้นี่คือ พอเบรกแล้วเป็นอย่างนี้โอ้จ้ามากจ้า สว่างจ้าจริงๆครับ เป็นผลเลยอันนี้นะครับ ดูผลรวมกัน ก็จะสว่างประมาณนี้นะครับ ดูส่องจากพื้น อาจจะเห็นด้วยความยากลำบาก มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ดูเดี๋ยวผมให้ดูใหม่ นี่ครับประมาณนี้ครับ จ้าเลย คราวนี้มาดูไฟเลี้ยว ผมเปิดในเป็นไฟฉุกเฉิน กล้องอาจจะจับไม่ทันนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ ดูความสว่าง ไฟฉุกเฉิน ดูการส่องลงกับพื้น นี่นะครับ คือความสว่าง เทียบกัน เดี๋ยวจะใส่ LED อันนี้เป็นหลอดไส้นะครับ นี่ดูครับ แสงสว่างก็จะประมาณนี้ที่เห็น นะครับสะท้อนจากกำแพง นี่หลอดไส้ นะครับนี่ดูที่พื้นครับดูที่เสา นี่ประมาณนี้เลยครับ ไปเดี๋ยวจะพามาดู ไฟถอยบ้าง อันนี้ก็เป็นไฟถอยครับนี่ ดูประมาณนี้เอง ดูไฟถอย นะครับ ไฟถอยไฟถอย ดูด้านข้างนะส่องกำแพง ทางขวาไฟถอย จะไม่ขาวจ้วนครับออกเหลืองๆนะครับออกเหลืองๆครับนี่ไฟถอย ดูหลอด ไส้ ดูความสว่าง ประมาณนี้ครับนี่ส่องพื้น นะครับนะ ประมาณนี้นี่ส่องกำแพงฝั่งนู้น คือความสว่างของไฟถอยเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็น LED ทั้งชุดเลย นะเปลี่ยนใหม่ดูจะสว่างกว่ากันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน ครับอันนี้ก็เป็นไฟถอยอีกแบบนึง นะครับดูประกอบไว้ ว่าสว่างประมาณนี้ครับ นะครับทำการขันด้วยใช้สว่านไฟฟ้าบล็อกเบอร์ 10 มาเลย ความรวดเร็ว นะครับง่ายมาก มีอุปกรณ์ช่วย มา คนเดียว เรียบร้อย เปลี่ยนก็ตรงนี้ครับหมุน มาเลย ออกมาอันนี้อันเก่าผมครับเป็น LED อีกรุ่นหนึ่งนะครับดูไว้ นี่เป็นอย่างนี้ โปรเจคเตอร์ หลอดไส้นี่นะครับเป็นอย่างนี้ มา เปลี่ยนก่อน อันนี้ผมเปลี่ยนละ มา ใส่เข้าไปหมุนบิด อันนี้ไฟไลท์เอ่ยตรงกลางไฟเลี้ยว ออกมาวางไว้ไม่ได้ใช้ ไฟเลี้ยวนะครับ กดไป ไฟถอยออกมา ไฟถอย สีขาว โอเคสีขาวใส่เข้าไป หมุน ใส่ไปแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ดูความสวยงาม มาดูมา ไม่เห็นครับ เรดนะครับอันนี้เรด ดูไม่เห็นเดี๋ยวผมลองปิดไฟดู ยิงจะไม่เห็นเลยนะครับ มานี้เราใส่ไว้ละ โอเคครับ อันนี้ประกอบมา ก็ใส่ไล่ไป หมุน ไป นะครับ ป๊อก แน่ ทีนี้ก็เรียบร้อยครับ ใส่เข้าไปดีๆนะครับให้ดูไม่มีใครช่วย ดูล็อกด้วย นี่เป็นโตโยต้านี่ ให้ครับล็อก เสร็จเรียบร้อย ขันกลับเข้าคืน สว่าน มา บล็อก จับเลย มันมากในการ ใส่เข้าไป ร้อยครับ แน่นเปี้ยโอเคทางขวาเรียบร้อย อันนี้เห็นผลได้เลยครับ ทางขวา LED ทางซ้าย เป็นหลอดนะครับไส้ ดูครับความสว่าง แหมเห็นชัดเลยกับพื้น ดูด้านข้าง นี่ผมเปิดไฟไว้นี่ครับ เห็นความแตกต่าง ต่างกันชัดๆเลยนะครับแหม โอเคแค่นี้ก่อน ไฟลีนี่ครับ สว่าง สว่างมากเลยเช่นกันครับ ดูความแตกต่างยังไม่ได้แตะเบรกนะครับ ทางขวา LED ทางซ้าย LED เช่นกันแต่เป็นอีกรุ่นหนึ่ง เป็น LED รุ่นนี้ครับ นี่ครับ รุ่นนี้เป็นเรนเวกเตอร์สู้ตัวธรรมดาไม่ได้ ดูครับแสงตัวกระทบ ต่างกันคนละเรื่องเลยครับนี่ ถ้าเหยียบเบรกจากขนาดไหนสว่างตาแตกเลยครับมาโอเคครับ ไฟถอยโอ้โหดูสิครับสว่างจ้านี่กับพื้นเลยนะครับ ดูไฟถอย มา ดูแตกต่างเลยครับไฟถอย สว่างมากเลยทางขวาเช่นกัน LED ทางซ้ายเป็นหลอดไส้หลอดเก่าครับนี่ดูกับพื้น นี่ขนาดมีแสงนี่แค่นี้ครับตกกระทบ มีเท่านี้ครับ อันนี้ครับไฟเลี้ยวนะครับหรือไฟฉุกเฉินที่ผมเปิดนะจะให้ดูว่ามันสว่างขนาดไหน โคตรสว่างเลยนะครับอันนี้สุดๆเลย จะถ่ายไว้ให้ดู สว่างไหมครับนี่ดูไฟเลี้ยว นั่นสว่างมากเลย ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว สว่างจริงๆดูครับไฟเลี้ยว สว่างโคตร ดูครับ ตรงไหนก็เป็นอย่างนี้ครับ จะโฟกัสไม่ได้นะ แล้วดูกับพื้น ก็ดูกับพื้นโอ้โหสว่างมากเลย เทียบกับอันเก่า มี LED สว่างกว่า ยอมรับเลยครับชัดเจนเลยดีมากเลย work เลยครับ คราวนี้มาดูที่เขาเคลมไว้ว่าไม่กระพริบเร็ว ก็ไม่กระพริบเร็วจริงนะครับ นี่ดูได้ ผมเปิดไปละ ท่านดูไฟเลี้ยวหลังผม อันนี้ครับหลอด LED ไม่กระพริบครับ พูดผิดไม่กระพริบเร็วครับนี่ กระพริบปกตินะครับอันนี้ อย่างดีเลยถ้าเป็นรุ่นเก่าๆที่ผมเห็นรถบางคันใส่นะกระพริบเร็วมากเลย นี่นะครับดู นะครับกระพริบปกตินะครับ เขาบอกเลยใส่แล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ใส่หลอดเข้าไปก็ใช้ได้ ดูได้จากข้างหน้าครับดูตรงนี้ นี่เป็นหลอดเดิมๆมัน นี่ก็เช่นกัน เทียบกันได้เลย นะครับเดี๋ยวดูไฟเลี้ยวทางฝั่งซ้าย ดูอันนี้ก็ โอเคเลยครับนี่ไม่กระพริบเร็วนะครับ ไม่กระพริบเร็ว กระพริบปกตินะครับไฟเลี้ยวถือว่าผ่านใช้ได้ครับตัวมี CAN bus ตัวนี้ work เลย แนะนำเลยครับ นี่มาดูไฟถอย ไฟถอยเป็นไงครับสว่างจ้ามากเลยครับ จ้าจริงๆนะครับอันนี้ ขอบอกเลยยอมรับเลย สว่างมากให้ดูข้างใน เห็นไหมครับดูหลอดสะท้อนดีมากนี่ ดู คุณสมบัติ โคตรสว่างผมบอกเลยครับ โคตรสว่างเลย สว่างมาก นี่ครับ ท่านผู้ชมดู โหโคตรสว่างเลยเดี๋ยวดูข้างในบ้าง อันนี้มองจากข้างหลังนะครับหลังรถผม เนี่ยก็เห็นอยู่นะครับใช้ได้เลย work อยู่ ได้ดีเลยครับ เนี่ยมองจากข้างหลัง มันจะสว่างกว่านี้นะครับเดี๋ยวลองปิดประตูอาจจะ มืดไปหน่อย ดูจากกระจกหลัง นี่จะมองไม่ค่อยเห็นเลยผมลงกระจกให้ดู อันนี้ติดฟิล์มที่จริงมันจะสว่างมากเลยนะ นี่กระจกหลังทางขวานะครับกระจกข้างขวา ชัดเจนเลยครับ แต่เบรกแถมให้ดูก็ได้ครับนี่ ครับ สวยงามเลยครับพอก่อนครับเดี๋ยวเอาเบรกอันนี้เบรกนี่ มาต่อไปดูไฟเบรกต่อกันเลยครับไฟเบรกมาดูทำคนเดียว เป็นไงครับสว่างกว่าเดิมไหมล่ะครับนี่ LED ครับ ดูสิครับ ความสว่างมันช่างจ้าซะเหลือเกิน นี่ครับดูข้างในนี่ดูข้างใน144ชิป ดู สว่างสวยงาม มากๆเลย สวยงามจริงครับ ดูที่พื้น กำแพงฝั่งนู้นนะครับสว่าง อันนี้ไฟเบรกอย่างดีเลยนะครับโอ้โห ดูสิครับ สวยงามครับ ดูนะครับ สว่างใช้ได้เลยครับ เหยียบปล่อย เหยียบ ไฟเบรกสว่างเลยครับ สว่างมาก นี่ครับนี่ไฟเบรก จะหน่อนไม่มีใครช่วยกดผม นี่ไฟเบรก work เลยครับ LED รุ่นนี้สว่างดี การันตี อันนี้ ไฟหน้ายังเป็น ไส้อยู่นะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนมา นี่ เป็น LED เกือบรอบคันละ นี่ครับ ไฟเลี้ยวหลอดไส้ธรรมดา ดูจากแสงเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะครับ เท่านี้เอง ดูแสงครับโอ้โห สว่างประมาณนี้เองครับนี่ครับด้านข้าง อันนี้ข้างหน้านะครับ หลอดขวาบ้างก็ สว่างประมาณนี้นะครับ เป็นหลอดไส้อยู่ ไม่ได้ทำการเปลี่ยน ครับ มันไม่จับโฟกัสโอเค นี่ครับประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ก็เป็นไฟหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ไม่ใช่ละ แน่นมากมา เปลี่ยนเป็น LED เหมือนกันซื้อมาตั้ง4หลอด เปลี่ยนให้ทีเดียวเลยทีนี้ โอ้ยังสวยอยู่เลย เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วใส่เข้าคืนเลยครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย สำหรับครั้งนี้ผมใส่ LED รอบคันแล้วนะครับไฟเลี้ยว หน้าซ้ายขวาซ้ายหลัง ขวาหลังซ้าย ยังไม่มีไฟโชว์อะไรมากมายอันนี้ก็เรื่องปกติมาเปิดไฟเลี้ยวดู มาดูกันดูสิ เป็นยังไง สว่างกว่าเดิมไหมครับ สว่างกว่าเดิม มากๆเลยดูสี มันจ้ามากนะ ดูครับโอ้ ดูที่ตกกระทบนะครับ ไม่กระพริบเร็วแล้วนะครับ เป็นไฟเลี้ยวกระพริบปกติก็ดีจริงๆนะดูด้านหลัง ผมปิดไฟ เดี๋ยวครับดูจากความสวยงาม ดูไฟที่ตกกระทบ นี่ สวยงามมากเลย ไม่ได้กระพริบเร็ว อย่างที่คิดนะครับ นี่ให้ดู เดี๋ยวทางซ้ายบ้างดูข้างในนะครับดีเลย ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ปกติครับ ตบซ้าย โอเคครับมาดู นี่ครับ สว่างมากเลยครับ จ้าเหมือนกัน สวยงามเลยครับ มาดูจากข้างหลังเหมือนกันเห็นไหมครับดูครับสว่าง ครับ LED สว่างสวยงามเลยครับ ในรถดูครับนี่ดู ชัดเจนครับชัดเจน สำหรับไฟนี้ก็ ยังเห็นนะครับสัญญาณ นี่ ซ้าย มองเห็นชัดเจนนะครับแสงดูด้านข้าง ทางขวาครับดูเห็นไหมครับ แสง และไม่กระพริบเร็วนะครับยืนยันเลยไฟเลี้ยว LED รุ่นนี้นะครับ ไม่รู้รุ่นอะไรรุ่นใหม่144ชิปนะครับที่เขาเขียนไว้ใน Shopee และ Lazada มีขายอยู่นะครับ นี่ผมซื้อมาทดลองให้เพื่อนสมาชิกได้เห็น คราวนี้มาลองดูไฟฉุกเฉิน นี่ดูเป็นไงโอ้ไฟ เป็นไงข้างนอกดีกว่า ดูสิ สว่างมากเลยครับ นี่ดู สว่างจริงๆสวยงามด้วย งามมากๆเลยครับดู โอ้ มาดู นี่ครับ ส่องให้ดู นี่ครับสวยงามจริงๆครับ LED ทดลองแล้วครับอันนี้ไม่กระพริบ ยืนยันเลย ข้างหลังก็ได้ครับนี่ แต่ไฟฉุกเฉินส่วนมากมันจะไม่กระพริบอยู่แล้วนะครับ ครับดูแค่กำแพงสะท้อนสุดยอดเลยครับ ก็มีเพียงเท่านี้เองครับ วันนี้ นะครับเห็นไหมครับไฟตอนกลางวันสว่างใช้ได้เลยครับ สำหรับไฟเบรก นะครับไฟหรี่นะครับ สว่างชัดเจนดีครับนี่ดูครับ ครับลองดูไฟฉุกเฉิน หรือไฟเลี้ยว ก็ชัดเจนเหมือนกันครับนี่ดูสว่างเลยครับไฟ LED เป็นไงแล้วครับ ครับสำหรับนี้ก็เป็นไฟถอยครับ สว่างจ้าเลยนี่ มาดูครับนะเปิดแล้วนะ สว่างมากเลย สว่างไหมล่ะครับดูไฟถอย นี่ จ้าเลยนะครับเห็นแต่ไกล ดูนี่ จะประมาณนี้ภาพจริงนี้ครับสำหรับนี้ก็เป็นหลอดไฟเก่านะครับไฟท้ายของผมครับใช้
สว่างมาก
vigo นะ อันนี้ก็เป็นเขี้ยวตรงนี่ครับ ดูหลอดไส้จริงอย่าไปจับอย่างนี้นะครับมันจะ ติดคราบมันกับมือมันทำให้หลอดขาดมันเป็นน้ำมันมือเรามันเยิ้ม นะครับ โฟกัสก็ไม่จับอีกนะครับอันนี้ ให้ดู อันนี้ก็เป็น LED อันเก่าผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ คิดว่าจะดีโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ไม่ work ครับ อันนี้ซื้อในห้างสรรพสินค้า199มั้งครับไม่แน่ใจ หรือ200นะผมก็ลืมราคาแล้วไม่เกินนี้ครับนี่ สองขั้วเหมือนกัน นะครับ ก็มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมา จำไฟดู มา สีเหลืองเป็นบวกเช่นเดิมครับผม มันจะแตะกันละ สีเขียวเป็นลบ ดูแสง ไม่ติดผมไม่มีคนช่วยจับก็จะเอาประมาณนี้แล้วกัน โอ้ขาดจังเลยนี่ครับ สว่างแค่นี้เอง นี่นะครับ แสงออกส้มๆนะครับเริ่มร้อนครับอันนี้สีอะไรเหมือนกันไหม แสงออกแค่นี้เองครับ ไม่เยอะเลย ดูครับ นี่ครับออกแค่นี้เอง ดูสิครับมันสว่างขนาดไหนเป็นหลอดไส้นะครับกินไฟอีก นี่ก็มาดู นี่หลอดไส้ทิ้งไป ตัวนี้ LED นี่ก็ แสงประมาณนี้ ให้ดูดีกว่า ครับ หลอดวิ่งอีก ดูแพทเทิร์น นะครับ เบรก สว่างเท่านี้เองครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับออกข้างนิดเดียว ตรงนี้แล้วตอนคืนแล้วปิดไฟก่อนครับ มา ปิดไฟแล้ว มาดูกันเลย นี่ครับท่านเห็นแพทเทิร์นเห็นไหมครับนี่ ตอนนี้เอง แสงพุ่งไปข้างหน้าก็นิดเดียวนะครับ ต่อไปเบรก ใช่ไหมอันไหนเบรกเดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้เบรก อันนี้ทางขวาเป็นเบรกครับ ทางซ้ายเป็นไฟรีนี่ครับอ่อนประมาณนี้ ไฟรีดูนะครับ ไฟเบรกครับ ดูไฟเบรก ส่องไปนิดหน่อยออกข้างนิดนึง ไฟรีไม่ต่างกันเลย ครับผมดู เคาะกันนี่ครับประมาณนี้เอง ทีหนึ่ง ตัวนี้บ้าง นี่ นี่ก็ ออกกลมๆนะครับตามรัศมีหลอดนี่ครับหลอดไส้ครับหลอดไส้ก็มีเท่านี้นะครับวัดกันให้ดูระหว่าง LED แล้วก็หลอดไส้ครับเกิดความร้อนมากตอนนี้มือผมเริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูการทดลองติดตั้งกันเลย